นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ต้นนี้นะครับ กิ๋นอยู่ต่ำๆ แบบนี้นะ โอ้ ตัวนี้ดูเหมือนทรงเขาจะสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวขอลอง นี่จะเป๋นแมงกี้ครับ หาย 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 อ๋อ เล็บผม ตั๋วบ่ใหญ่นะครับ แต่ทรงเขามัน ใจ๊ได้อยู่ อู้ น่าจะบ่มีกู้นะ ส่วนนี้มันค่อนข้างตี้จะแบบว่า ตึบนะครับ ตึบก็คือรก โอ้โห ตั๋วนี้จะได้นี่ โอเค ปล่อยครับ ตัดสินใจ๋ปล่อย มันกิ๋นตี้เดิมเนี่ย โอเค เดี๋ยวจะเอาแมงกี้ตั๋วนี้ครับ กลับไปใส่กับดัก ตั๋วน้อยๆ แบบเนี้ย ใส่ขวดได้ง่าย ไอ้ทรงเขาบนสวยนะ โอเคครับ เดี๋ยวเอาไปหาดูต้นอื่นครับ เผื่อมีตั๋วใหญ่กว่านี้ครับ บด เอาละ เริ่มตี้จะมืด ฝนมาละ ถ้าแดดนี่คือฮ้อนขนาดเลยครับ มันตึบครับ เขย่าแล้วมันหล่นบ่ค่อยเห็นครับ แมงกว่าง ต้องก่อยๆ ดูไปก่อน รอบๆ ต้นไปก่อน โอเคครับ